How I pranked my students, give them such fake banknotes. Let's see their reaction. เดี๋ยววันนี้นะคะ วิงจะพาทุกคนมาดู reaction ของนักเรียนเรานะคะ เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองนั้นได้ธนบัตรแต่ดันเป็นธนบัตรกาโม่นะคะ แล้วมาดู reaction ของพวกเขากัน Gi beli di สหกรณ์ตาซื้อ
ซีฟู้ดเหรอ นี่ ซีฟู้ดที่อัสลอยกินน่ะเหรอ
ที่ฟาอิกซื้อเมื่อวาน ฟาอิกซื้อให้ครบ 30 บาท ที่เหลือให้ฟาอิกให้ 20 บาทนะ
เย้ ได้ ได้ ได้
โอเค โอเค Thank you.
20 บาทให้แก
Hello. Hello. จังไหม
ถามแม่ยายก่อน 50 ไม่เคยขายอะ ขายแต่ 10 บาท
แล้วก็อีกห้าถุงเลย
อัลลอฮ์ เธอรีบไปไหม Terima kasih.
จ้ะ ไปบอกเยอะเลย 50 บาทแล้วพี่จะให้ เชื่อจริงไหมเมื่อกี้ เชื่อ วันจันทร์ ที่ฮาเยเขาว่าให้beli lagi tu eh. ไก่ทอด ไก่อะไรนะ ไก่
ไก่ปาปริก้าด้วย
Ha, ha. Dah.
Berapa?
Ya, apa kosong?
Lima.
5 kosong. Nak tak? Beli 5 kosong, 50 บาท Ni nah. Okey?
วันจันทร์
Ha, ha.
ยี่สิบมันนี่กี่บาท
Cerita.
ลองดูให้ดีๆว่ามันคือแบงค์แบบไหน ลองดูดีๆว่าเป็นแบบไหน
Wah, sungguh ni. Roti yang duk mana? Ada apa petang lagi? Ni, ada apa lagi? Ha, nak beli. Apa kosong? Teacher, wi 50 kok je nak apa kok dia teacher?
Kosong.
Ha?
Kosong.
How itu memang pasal nak beli 50 kok.
Raimi. Sikit je.
นี่ ไม่ต้องทอน
Bila? Masih abang.
Mana 50 บาท 50 บาท
Cuba, ha.
50 บาท
50 บาท
ดูอุตส่าห์ให้ อุตส่าห์ให้ตั้ง 50 บาทนี่ ไม่รับ